สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปที่แล้ว แอดมินได้นำเรียนถึงไฟแค้นที่สุมทรวงของนายวลาดิเมียร์ปูติน ที่ไม่ยอมลงรอยต่อข้อเสนอของโดนัลด์ทรัมป์ที่ต้องการดึงเขาเข้ามาร่วมโต๊ะเจรจา โดยปูตินโจมตีเป้าหมายหลายจุดทางตะวันตกของยูเครน ซึ่งห่างหายจากการถูกโจมตีมาอย่างยาวนาน โดยแอดมินวิเคราะห์ครับว่า การใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบตู เก้าสิบห้า และตู ยี่สิบสอง ในการโจมตี โดยยิงขีปนาวุธแบบ เค เอส ยี่สิบสอง และขีปนาวุธอื่นๆ ต่อโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนทางตะวันตกของยูเครนนั้น จุดประสงค์ก็เพื่อข่มขู่ชาวยูเครนให้เกิดความหวาดกลัวครับ เนื่องจากขีปนาวุธดังกล่าว ปูตินมีเหลืออยู่ในคลังไม่มากนัก และการโจมตีแต่ละครั้ง อาวุธลูกหนึ่งก็ใช่ว่าจะมีราคาถูก ดังนั้น หากปูตินนำเอาอาวุธดังกล่าวโจมตีสถานที่มั่นทางทหาร ที่มีระบบป้องกันทางอากาศที่หนาแน่น ก็จะเป็นการสูญเปล่าเมื่อถูกสกัดกั้นได้ แต่หากนำมันมาใช้กับเป้าหมายพลเรือน จะได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ามากกว่าในสายตาของปูติน ซึ่งในทางกลับกัน การโจมตีด้วยโดรนต่อโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของปูติน โดยเฉพาะสินค้าด้านพลังงาน ดูเหมือนจะกระทบไข่ในหิน หรือต่อมปรี๊ดแตกของปูตินมากที่สุดครับ เนื่องจากเป็นที่ทราบครับว่าระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียกำลังขาดแคลนอย่างหนัก ถึงกับไปขอยืมจากเกาหลีเหนือและอิหร่านมาใช้ โดยแม้ว่าทางการรัสเซียจะออกมายืนยันครับว่า ทุกครั้งที่ยูเครนโจมตีด้วยโดรน พวกเขาจะสามารถสกัดกั้นโดรนได้จำนวนมากก็ตาม แต่สุดท้ายมันก็ลงเอยด้วยภาพความเสียหายต่อโรงกลั่นน้ำมันและก๊าซคลังน้ำมันและก๊าซของปูตินเรื่อยมา และล่าสุดครับ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยูเครนโจมตีโรงงานพลังงานในภาคใต้ของรัสเซีย โดยปล่อยโดรนหลายสิบลำเมื่อวันจันทร์ทำให้เกิดไฟไหม้ที่โรงกลั่นน้ำมันและโรงงานแปรรูปก๊าซขนาดใหญ่ และขัดขวางเที่ยวบินจากแม่น้ำโวกาไปยังเทือกเขาคอเคซัส เจ้าหน้าที่รัสเซียและยูเครนกล่าว กระทรวงกลาโหมของรัสเซียกล่าวว่า หน่วยป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้สกัดกั้นและทำลายโดรนของยูเครน เจ็ดสิบ ลำเหนือดินแดนรัสเซียเมื่อคืนนี้ โดยรวมถึง ยี่สิบห้า ลำเหนือเขตโวโกกราด ยี่สิบเจ็ด ลำเหนือเขตลอสตอฟ และ เจ็ด ลำเหนือเขตอัสตราคาน กองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของกระทรวงกลาโหมได้ตอบโต้การโจมตีอย่างหนักจากโดรนประเภทเครื่องบินในเขตพื้นที่โวโกกราด ผู้ว่าการเมืองโวโกกราด นายอันเดรโบซารอฟ กล่าวครับว่าเศษซากโดรนที่ร่วงหล่นทำให้เกิดเพลิงไหม้ในโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่ง และแม้ว่าจะไม่ได้ระบุครับว่าโรงกลั่นใดเกิดเพลิงไหม้ แต่บางรายงานระบุครับว่านั่นคือโรงกลั่นน้ำมัน Lukoil ภายใต้บริษัทก๊าซพรอม ซึ่งเป็นบริษัทผลิตน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซีย โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้มีกำลังการผลิต สามแสน บาร์เรลต่อวัน ซึ่งถือเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของรัสเซีย ในปีคศ สองพันยี่สิบสาม โรงกลั่นแห่งนี้สามารถกลั่นน้ำมันได้ สิบสามจุดห้าศูนย์แปด ล้านเมตริกตัน หรือคิดเป็น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการกลั่นทั้งหมดในโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย ซึ่งรัสเซียกล่าวว่าการโจมตีดังกล่าวถือเป็นการก่อการร้าย และเป็นการเพิ่มระดับความรุนแรงของสงคราม และชาติตะวันตกยังให้การสนับสนุนการโจมตีด้วยอาวุธ และข้อมูลการกำหนดเป้าหมายอีกด้วย ด้านเจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวว่า พวกเขามีสิทธิ์ที่จะตอบโต้รัสเซีย เนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน การขนส่ง และการทหารของรัสเซีย ถือเป็นกุญแจสำคัญต่อความพยายามทำสงครามของมอสโก ซึ่งจากมาตรการคว่ำบาตรและการโจมตีต่อโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียที่ได้ผล แอดมินคาดว่าจะกระเทือนถึงรายได้ต่อคนชั้นสูงของมอสโก และนั่นอาจจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่กดดันปูตินเข้าสู่โต๊ะเจรจาครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ